เออเนี่ย
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะครับ
ฟังนั่นละ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายนะครับอยู่ที่บ้านของ
กูจะเอาอัน ดึงออกมาเสียบข้างในมันแน่
พี่นัทพี่เพชรนะครับผมนะหลังจากเมื่อกี้
เบิ่งมือมันเป็นอย่างก่อนเนี่ย
แอด กับ
อันนี้
นะฮะบาเบียนะครับพากันซ่อมท่อประปานะครับ
เออ
ผลเป็นยังไงนะครับ มาดูผลงานนะครับ รอบแรกนะฮะรั่วนะครับรั่วนะฮะรอบแรก รอบนี้ แอดยังไม่ถมนะครับ ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ดูก่อนว่าจะรั่วหรือเปล่านะครับ แต่แอดเช็คเมื่อกี้นะครับ น้ำไม่หยดแล้วนะครับ กาวน่าจะแห้งดีแล้วนะครับ รอบนี้ นะครับ สังเกตว่าแอดเพิ่มกาวเข้าไปนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะทากาวนะครับ ต้องเช็ดให้แห้งก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำ ที่ล้างเศษดินออกจากท่อนะครับ มันจะทำให้มีช่องโหว่ของรอยต่อนะครับ ซึ่ง ข้อต่อที่เข้าไปข้างในนะครับ มันเหลือนิดเดียวนะ เหลือประมาณนี้นะครับ เพราะว่า
จะทำทุกอย่างให้มันเสร็จก่อนค่อยถม
ท่อที่มันแตกนะ ค่อนข้างกว้างนะครับ
เวลาแค่เดือนนี้
แผล แตกประมาณนี้นะครับ
แค่นะ
ซึ่งมันจะต้องได้ตัด
แป๊บเดียวเอง
ออกนะครับ
อะไรก็ยังไม่เสร็จ
นะก็
มัวแต่ไปข้างนอก
แต่ยังไม่ถมนะครับ จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะฮะดูว่ามันจะโอเคไหมนะครับ
สีก็ยังไม่ได้ทา อันนี้ก็ต้องทาใช่ไหมคะ
นะ
ทาสีเขียวใบตองทั้งหมด
เขียวใบตองทั้งหมด
ตัวนี้
เต็นก็ขยับออก
นะครับ
แล้วจะเก็บเต็นท์ไหมคะพี่
นี่ นะฮะดูเอานะครับ
ไม่เก็บขยับออกมานี่
แค่ขยับออกมาแล้ว
นะ ก็
นี่ก็พี่นัทก็ เร่งนะคะแล้วก็เก็บเต็นท์นะคะเพื่อที่
ยังเห็นอยู่อย่างหนึ่งพี่นัทยังไม่มีสายยางไว้รดน้ำต้นไม้เนาะตรงนี้ มีเหรอไม่เห็น
สายยาวด้วย
เหรอไม่เอามาต่อไว้แถวนี้พี่
เดี๋ยวว่าจะต่อก๊อกน้ำเลยเนี่ย
ใช้กับปั๊มเลยเพราะว่าปั๊มพี่แรงมันลดได้เร็วๆนะฮะ นะครับ เพราะว่าใช้ปั๊มน้ำอยู่แล้วนะครับลดแป๊บเดียวเสร็จนะครับนะ วันนี้ก็เนี่ยครับอัปเดตนะครับ บริเวณบ้านของพี่นัทนะครับ ก็ พากันติดเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์นะครับ พากันติด ช่วยบ่อเบียร์นะครับบ่อเบียร์ตอนที่แอดมาก็คือบ่อเบียร์ติดข้างบนแล้วนะครับหนึ่งแผงที่อยู่บนต้นไม้นะครับนู่นนะฮะ ติดแผงหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็อีก2แผงเนี่ยก็เป็นแผงขนาดเล็กนะครับ ขนาด20 วัตต์นะครับ ต้องรอดูตอนคืนนะครับ ว่าแสงสว่างนะครับ จะสว่างขนาดไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆแผงยังใหม่อยู่ความสว่าง จะทำให้ตรงนี้สว่างไสวนะครับ บริเวณทางเข้าบ้านนะก็จะไม่มืดนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตการทำงานของ ดีเดย์กันบ้างนะครับ
200
มาอัปเดตนะฮะมาดูฮะ ตอนนี้มาส่องดูดีเดย์เขาทำอะไรนะฮะนี่นะครับ
มุกตาเข้าไปก็ได้นะคะด้านบนเนาะ
นะฮะ
อายเลยพี่
อ๋อเจ้าเหตุอย่างดีเดย์
ฮะ เห็นป่ะ
โอ้โห
มืออ่อนเลย
ถึงกับมือไม้อ่อนเลย <laughs> มือไม้อ่อนกันเลยทีเดียว
ขอบคุณค่ะคุณโยโย่นะคะ ด้านบนเนาะนะคะเดี๋ยวเราจะพาชมทีละ step นะคะ ได้ปั่นรถยนต์มาได้หนูนะคะทีละ
นี่
step
ผมนึกว่าช่างเดี่ยวมาเองนะครับโอ
ได้ค่ะ
้ ดีเดย์ทำนะครับ
น้องใหญ่ก็ได้ค่ะคุณอ้วนอุดรเนาะนะคะ
ทำปลั๊กไฟเพิ่มเปล่าครับ
เรา
มันก็สู่ซะทีเดียวว่าได้แล้วเนาะ
ตัวนี้ก่อนเนาะนะคะ
นี่
แต่ว่าเราพอไปได้
ไปได้ไปได้
เพราะไอ้บริจาคแพง
แม่น
อันนี้แบบเปิดเต็มตัวเลยนะคะนี่คือเปิดเต็มตัวนะคะตี
ครับผม ทั้งไฟด้วยนะครับรับงานนะฮะ
ห้องโล่งเลยค่ะเดี๋ยวเปิดเต็มตัวนะคะตัวนี้นะคะ เนี่ย ห้องกว้างมากค่ะมุกตาหรือแม่เข้าไปนั่งได้เลยค่ะตรงนี้
ตู้เย็นเพื่อนนี่สุดยอดจริงๆนะครับ
สุดยอดดีมาสวนกับร้านค้าเนาะนะคะ
เป็นสมกับเป็นร้านค้านะครับ
ตัวนี้ระบบนึงค่ะ ระบบนี้นะคะ
ดู
ว้าวประตูที่3เนี่ยค่ะนี่คือประตูที่ 3
อันนี้อ๋อยี่ห้อ LG นะครับ
LG ห้อย LG นะคะ10 คิวเนาะใช่ไหม
อ๋อ ประหยัดไฟประหยัดไฟ
โอ้ย 10 ปี รับประกัน10 ปี
ครับผม
กี่คิวเนี่ย นะคะ ดออินดอ
คิวก็จะอยู่ตรงนี้
ดออินดอ18 คิว
18.1 18 คิวนะครับ
18.1 คิว
รับประกัน 10 ปีนะครับผมนะ
ขอบคุณค่ะคุณอ้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็รอทำไฟเนาะ
คุณมานิชาค่ะนะคะ
ตัวนี้ก็อ๋อเป็นการพ่วงมาจากตรงนี้เนาะ
อ๋อ ค่ะตรงนู้นจาก สวิตช์ใหญ่ของ
จาก เมนใหญ่อยู่นู่นนะครับพ่วงมา
ค่ะ ยังค่ะยังไม่เสียบปลั๊กนะคะตอนนี้กำลังทำปลั๊กเดินสายไฟร้อยสายไฟอยู่ค่ะนี่ค่ะเอาค่ะ
ครับ นี่นะครับก็
เข้าไปเลย
ทำพ่วงมานะครับ จากตัวนู้นนะครับเพื่อทำเป็นปลั๊กเสียบเอาเนาะ
มันก็ละเต่ากันเนาะ
เอา
นี่นะครับ ดีเดย์ กำลังต่อท่อมานะครับ
ซื้อมาได้ดูไหมเนี่ย
มือเข้าไปเลย
ทำอีกแล้ว
หันไปทางไหน
นี่นะครับ
ไล่หนึ่ง
ได้ไหน
มันหลุด อ๋อแสดงว่าโยกแหงเนาะดีเดย์ตรงนั้นหลุดแล้วเดี๋ยวค่อยยัดเข้าไปใหม่เนาะ
แล้วเขาจัดใหม่
เดี๋ยวค่อยจัดใหม่ มันยังไม่อยู่กับที่เนาะ
ค่ะคุณจันทิวาค่ะเรายังไม่เสียบนะคะ นะคะ
ห้ามเสียบนะครับ
แค่ ห้ามเสียบแล้วแค่เดินเดินเดินรอค่ะนะคะยังไม่เสียบเด้อ FC เด้อนะคะ
<laughs>
มาอ่านเมนนี้หน่อยพี่อดิศร
ครับ นี่นะครับบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับที่บ้านพี่นัทนะครับ แดดกำลังร้อนๆนะครับ
คุณเจ้าสวัสดีค่ะ
บรรยากาศ นะครับ ที่ร้าน
ถอดเลยสินี่ถอดเลย
เตี๋ยวเป็ดนะครับ ของพี่นัทพี่เพชรนะครับ
ช่วงที่แบบว่าวันที่บอกเลยนะคะ โอ้ก็หน่อยเอาสั่งเนาะนะคะคุณสุวรรณีขอบคุณมากค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ นี่ค่ะเอลนะคะสวัสดีค่ะนะคะ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม adisorn Family แล้วก็ช่องนุกกี้แฟมิลี่ด้วยนะครับ
ไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะ พี่สอนกับนุกนะคะกำลังจะไปนะคะ สำหรับเนาะนะคะ หาพี่หนูนาเด้อนะคะ ไปบ่าย 3ค่ะนะคะ พี่รอนขอบคุณมากค่ะนะคะ ขอบคุณที่กำลังใจเลยนะคะ
อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวแอดก็จะไปอัปเดตที่บ้านสวนพี่หนูนานะครับ
เรื่องบ่าย 3 โมงนะคะทีนะคะเราก็รอคุณครูมาอยู่เนาะนะคะ ไม่โทรค่ะ กินตั้งนานก็กินไงจัง ใช่ค่ะเพราะแต่ละคนป้าคนที่ไหวกินไงหมดเลย
การขับรถไปรถมา
นี่นะครับก็ บริเวณหน้าบ้านของ พี่เพชรพี่นัทนะครับผมนะครับ แล้วก็ ต้นไม้นะครับกำลังขึ้นนะครับ กำลังขึ้นเลยนะครับผม นะ เขียวเลยนะครับ
เจาะหลังคารอแล้ว
บริเวณหน้า ร้านพี่นัทพี่เพชรนะครับผมนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม adisorn Family แล้วก็ช่องนุกกี้แฟมิลี่ด้วยนะครับ กับการอัปเดตร้าน นัดก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ร้านพี่นัทพี่เพชรนะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกัน กับ คลิปหน้านะครับ ที่บ้านสวนพี่หนูนานะครับ